สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็น Valkyrie นะคะ มีชื่อว่า Blooming Oriental Valkyrie นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับชิ้นนี้นะคะ จะมีการแจกเนี่ยในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ค่ะ เวลาตอน 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ในตอนกลางคืนค่ะ ซึ่งในการแจกนะคะเขาจะเป็นการแจกผ่านลิงก์นั่นเองค่ะจำนวนที่แจกนะคะเขาบอกว่าบวก1นะคะทุกๆ ยอดไลค์เนี่ยแล้วก็บวก2สต็อกนะคะทุกๆ retweet นั่นเองค่ะส่วนวิธีการกดรับนะคะ เราไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกดรับหน้าเว็บนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดรับใน map นะคะโดยสำหรับ map ที่เราแนะนำนะคะจะเป็น Flex Your UGC Limited ค่ะ ในการเข้าไปรับนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นป้ายอยู่นะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเอาเลขนะคะ เป็นเลขของตัว link item ค่ะ เป็น ID นะ มาใส่ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ เท่านี้เนี่ยเจ้าตัวไอเทมนะคะ มันจะโผล่ขึ้นมาค่ะ แล้วมาถึงเวลาตอน5ทุ่มครึ่งของวันที่ 26 สิงหาคมนะคะ หากว่าไอเทมมาแล้วเนี่ย มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีเลขสูตรนะคะ ให้เราเนี่ยกดรับกันไปได้เลยค่ะส่วนสำหรับลิงก์ไอเทมนะคะ แล้วก็ ID ไอเทมเนี่ยนะตอนนี้นะคะยังไม่มีออกมานะ ยังไงก็แนะนำนะคะให้ไปติดตามใน Twitter ของเขาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรอนะคะเข้าไปใน map เนี่ย แล้วก็รอใกล้ๆจะถึงเวลานะคะ เผื่อว่าไอเทมเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมานะคะ เด้งค่ะ หากว่ามันมีไอเทมลงมาแล้วเนี่ย เจ้าตัว map นะคะ เขาจะเด้งเนี่ยเป็นเจ้าตัวไอเทมเนี่ยขึ้นมาให้เรากดรับเลยค่ะ ก็ยังไงเนี่ยสามารถไปออนรอใน map ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของเมื่อคืนนะ ซึ่งเราเนี่ยอยู่ใน map นะคะ แล้วเราเนี่ยเอา ID นะคะใส่ลงไปแล้วนะ แล้วกด enter ค่ะ จะสังเกตได้ว่าที่ป้ายเนี่ยเขาจะขึ้นไอเทมที่เราต้องการกดรับนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วมาถึงเวลารับจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าตัว pop up นะคะ มันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอของเราเลยนะ แล้วก็จะมีเลขสูตรเนี่ยให้เรากดรับได้ค่ะ หากว่ามันไม่ขึ้นนะคะ ให้ทุกคนกดทางด้านซ้ายก็ได้นะ มันจะมีไอเทมอยู่นะคะ อย่างของเมื่อวานเนี่ยเรากดรับน้องหมานะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีไอเทมให้เรากดรับด้วยเช่นกันค่ะ ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ